พระเอกคนนี้นี่เองแฟนเก่าแตงโมที่หมอปลาพูดถึงปมแตงโมเข้าฝันแฟนใหม่ถี่ยิบหลังก่อนหน้านี้ครับหมอปลาได้ออกมาเผยว่าดาราสาวผู้ล่วงลับอย่างแตงโมนิดาครับยังไม่ไปเกิดยังวนเวียนเข้าฝันเพื่อนถี่ยิบบอกอยากให้ไปหาพร้อมกับเผยว่ามีแฟนเก่าของแตงโมคนหนึ่งที่ตอนนี้มีแฟนใหม่แล้วมาคุยกับตนว่าจะทำยังไงดีเพราะแตงโมนั้นมาเข้าฝันแฟนใหม่ของตนบ่อยมากๆชวนไปนั่นไปนี่และอยากให้อดีตแฟนหนุ่มนั้นไปงานไว้อาลัยซึ่งบ่งบอกได้ว่าวิญญาณดาราสาวนั้นยังไม่ไปไหนโดยหมอปลายังเผยต่ออีกว่านั่นเป็นเพราะแตงโมเสียชีวิตแบบตายโหงและไม่มีการเชิญวิญญาณแบบถูกต้องนั่นเองล่าสุดนั้นหมอปลาก็ได้เผยชื่อของพระเอกรายดังกล่าวนะครับหลังมดดำคชาภานั้นหลุดโป๊ะออกมาว่าคือนิกคุณาธิปนั่นเองโดยหมอปลานั้นเล่าต่อว่าก็ได้มีโอกาสเจอนิกและแฟนสาวคนใหม่ในกองถ่ายภาพยนตร์ของพจน์อานนท์ซึ่งทั้งคู่นั้นก็มาปรึกษาตนว่าควรทำยังไงดีตนก็แนะนำไปว่าแฟนของนิกนั้นน่าจะมีจิตที่สื่อสารกับแตงโมได้ถ้ามีภาพของแตงโมขนาด เอ สี่ ก็ให้นำมาให้ตนจะช่วยทำพิธีสื่อวิญญาณให้ว่าจะต้องการอะไรแต่ตอนนั้นทั้งคู่นั้นไม่มีภาพขนาด เอ สี่ เลยยังไม่ได้ทำพิธีอะไรส่วนตัวก็อยากจะช่วยจะได้ถามแตงโมในหลายข้อสงสัยที่คาใจเช่นเสียชีวิตได้อย่างไรอุบัติเหตุหรือฆาตกรรมกันแน่หากเป็นฆาตกรรมแล้วใครที่ลงมือทำร้ายเธอหมอปลาเผยในบางช่วงบางตอนของรายการหนึ่ง